แนะนำตัว Booking Support Data Management Center ตรงนี้นะครับ เป็นโครงสร้างระบบการจองที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่มีงานบริการผลิตภัณฑ์ รวมไปจนถึงสินค้าที่ต้องเริ่มต้นจากการจองก่อน การจองจะแตกต่างจากการซื้อขายตรงที่เราสามารถที่จะ pre-order หรือสามารถที่จะควบคุมตารางในการทำงานได้ในอนาคตนั่นเอง การจองคือการบอกถึงวันเวลาที่เราต้องการใช้บริการหรือต้องการผลิตภัณฑ์นั้นๆ ไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนะครับจัดสรรช่วงเวลาได้ โดยระบบตรงนี้จะเริ่มต้นจากการใช้รูปแบบของการแบ่งสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล โดยหลักการของตัวระบบจะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานของตัวระบบนั้นจะมีความสำคัญมาก ตรงนี้จะขอสาธิตในรูปแบบของการจองการเดินทาง และการจองที่มีตัวกลางคือเอเจนซี่จะเป็นผู้ที่จะนำพาผลิตภัณฑ์หรือบริการไปยังกลุ่มลูกค้าในแต่ละประเทศ แน่นอนครับคำว่าในแต่ละประเทศคือเราให้บริการทั่วโลก ตามกฎหมายและข้อจำกัดในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นรูปแบบการแสดงผลที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นรูปแบบการแสดงผลพื้นฐาน เราสามารถที่จะพัฒนาตัวหลังบ้านหรือตัว Back End ให้สามารถสวยงาม แสดงผลได้อย่างสมบูรณ์แบบบนโครงสร้าง framework BlueStack นะครับที่มีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปเลือกแล้วก็บริหารจัดการความชอบได้ด้วยตัวเองเลยสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการหลังบ้านที่เป็นมิติใหม่ๆ การนำเสนอให้กับเอเจนซี่หรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้เห็นถึงศักยภาพนะครับ ตรงนี้มี template ที่พัฒนาจาก พี เอช พี มากกว่า หนึ่งพัน รูปแบบ เห็นไหมครับว่าการดีไซน์นั้นไม่อั้นและไม่มีที่สิ้นสุด การดีไซน์จึงเป็นส่วนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ขอนำเสนอในส่วนของนะครับเว็บไซต์ template นะครับที่พัฒนาจากภาษา พี เอช พี ในเวอร์ชันใหม่ๆ ในปัจจุบันเราใช้เวอร์ชันแปด นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สุดแล้วในเวลานี้ แล้วเรายังคงปรับปรุงเพิ่มเติมในอนาคตอีกเรื่อยๆ เช่นกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่ยกตัวอย่างเป็นผลิตภัณฑ์จองการเดินทางครับ โดยเริ่มต้นครับเราจะมาเน้นกันที่ตัวของเอเจนซี่ก่อนเอเจนซี่หรือตัวแทนครับ เราจะเริ่มต้นจากการนะครับ แนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการองค์กรนะครับ แล้วก็สนับสนุนทีมขายโดยตรงเอเจนซี่ในหมวดหมู่ตรงนี้หมายถึงนะครับ ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้ที่มีส่วนร่วมนะครับ เพื่อจะนำไปสู่การคำนวณคอมมิชชั่นคำนวณค่าตอบแทนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในองค์กรก็จะประกอบไปด้วยผู้ใช้งาน ตรงนี้เป็นตารางเริ่มต้นครับ เมื่อเราสร้างองค์กรเสร็จแล้วนะครับ ตามข้อมูลที่เห็นอยู่นะนะทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราก็จะไปต่อในส่วนของตัวผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานตรงนี้ก็จะเป็นผู้ใช้งานที่อยู่ภายใต้นะครับ โครงสร้างของเอเจนซี่นั่นเอง เช่น ในข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีนะครับ user นะครับ แล้วก็ การ login เข้าใช้งานนะครับ ระดับสิทธิ์ แล้วก็อยู่ภายใต้เอเจนซี่ นะครับ บริษัทใดนั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เราก็สามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อื่นๆอีกมากมาย นะครับ นี่คือส่วนที่สำคัญหลักการในการสร้างข้อมูลเหล่านี้ก็คือเราจะมี user นะครับ ซึ่งมีอย่างน้อยตัว หก ตัวอักษร แล้วก็ password ที่มีเงื่อนไขในการสร้างแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ โดยปกติในการสร้างระดับ แอดมินเราจะใช้ระบบที่ ถูกแยกออกไปต่างหากนะครับ ตรงนี้เป็นระบบที่ใช้ในการสร้างระดับเอเจนซี่ นะครับ ระดับตัวแทนของแต่ละบริษัทนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนั้นคนละแบบ เราจะสาธิตให้ดูครับว่าเอเจนซี่นั้นเข้าใช้งานระบบเป็นอย่างไรอีกทีหนึ่ง และก็ที่สำคัญครับตัวบุคคลนั้นก็จะไปเชื่อมต่อกับตัวบริษัทอย่างชัดเจน นะครับ หรือตัวเอเจนซี่โดยตรงนะครับ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือข้อมูล สำหรับ ผู้ใช้งานนะครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้ครับก็จะนำไปสู่การคำนวณค่าคอมมิชชั่น หรือคำนวณส่วนแบ่งภายในอนาคต ซึ่งสามารถกำหนดแล้วก็ยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดี ครับผม ในส่วนที่นะครับเกี่ยวข้องอีกครับ ก็อย่างเช่น ในส่วนของ ตัวที่เป็น audit นะครับ audit ระบบตรงนี้จะมีการตรวจสอบนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็การ สร้าง กิจกรรมต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง audit ตรงนี้ก็จะมีผลเกี่ยวข้องกับ การตรวจสอบ ความปลอดภัย การตรวจสอบการทุจริต การตรวจสอบของการนำเข้าข้อมูลนะครับ ซึ่งรวมไปจนถึงการลบข้อมูล การปิดข้อมูล หรือแม้กระทั่งการยกเลิกการจอง หรืออื่นๆนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่นะครับ ความโปร่งใสในการทำงานร่วมกัน นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับ นะครับ ความผิดพลาดหรือว่าผลดำเนินการต่างๆนำไปสู่ Error ของตัวระบบ ก็จะมีส่วนร่วมทำให้ผู้พัฒนานั้นได้ทราบถึงข้อบกพร่องของตัวระบบและแก้ไขได้อย่างทันท่วงที นะครับ ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานที่เราจะเริ่มต้นกันครับ เราจะมาเริ่มกันที่เมนู จัดการข้อมูลพื้นฐาน ตัว Booking ตัวนี้จะเริ่มที่ ข้อมูลการเดินทางเป็นประเภทครับที่ใช้ในการแยกส่วนต่างๆนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นการเดินทางเราอาจจะแบ่งออกเป็น Airport Transfer นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดข้อความที่จะบอกได้ว่าตรงนี้คือบริการนะครับ รับส่งจากสนามบินไปยังปลายทาง เป็นการรับส่งจากโรงแรมนะครับ แล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างประเภทต่างๆ ตรงนี้เพื่อทำการแยกต้นทางปลายทาง จะเหมาะสมครับในกรณีที่เรา จะนำไปใช้นะครับกับลูกค้าประเภท บี ทู ซี การให้บริการการจองครับ อย่างเช่นของนารายลีมูซีนนะครับ รูปแบบของ Airline Limousine ก็จะมีการจองครับที่มีลักษณะของ Airport Transfer Point to Point ถ้าเราเลือก Airport Transfer ก็จะแสดงนะครับต้นทางปลายทางขึ้นมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ Point to Point ก็จะเป็นจากตำแหน่งต่างๆ เช่นเราต้องการที่จะไปจากอ่านะครับเขาใหญ่นะครับไปปลายทาง ระบบก็จะทำการ generate ออกมาได้เป็นอย่างดี หรือไปกรุงเทพซิตี้นะครับต้นทางก็จะ generate ออกมาได้เช่นกัน นะครับ ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานนั้นสะดวกในการที่จะคัดกรองนะครับ สิ่งที่เป็นความต้องการของเขาได้อย่างดี นี่คือตัวอย่างนะครับในการนำไปใช้ประโยชน์จากข้อมูล พื้นฐานเป็นอันดับแรก จากนั้นครับ เมื่อเรามีข้อมูลต้นทางปลายทางที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันในส่วนของ สถานที่ สถานที่ถือเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญมาก เพราะสถานที่นั้นจะเป็นตัวบ่งบอกว่า นะครับ ชื่อสถานที่นั้น ผู้ที่จะใช้บริการจะต้องมีความเข้าใจ ข้อดีของการใช้ร่วมกับตัว Google Platform นะครับหรือ Google Cloud Platform นั้น เราสามารถใช้ในต่างประเทศได้นะครับ และมีการปรับเปลี่ยน ภาษาตามบริบทเลย นะฮะเช่นเราเข้าไปในประเทศที่เกี่ยวข้องกับภาษา อื่นๆนะฮะเช่นภาษาจีน ภาษาไต้หวันอะไรประมาณนี้เราก็สามารถที่จะ แก้ไข นะครับ ระบบมันจะแก้ไขปรับเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับ นี่เป็นข้อดีที่สุดเลยนะในการที่ใช้ในการ เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นตอนนี้อยู่ประเทศไทยนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นภาษานะครับ อังกฤษ นะครับ มันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละพื้นที่ อ่าแล้วลอง ดูนะครับว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง เดี๋ยวต้องสาธิตให้ดูในรูปแบบการเปลี่ยนแปลงอีกทีครับ ในส่วนของสถานที่นั้นนะครับ เราก็จะมีการกรอกนะฮะเช่นชื่อนะครับ แล้วก็ประเภทครับที่ใช้ในการจำแนกเอาไว้คัดกรองขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับลิงก์ของ Google Map นะครับ ถ้ามีลิงก์ Google Map มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะโชว์ นะครับตำแหน่งได้อย่างชัดเจนในอนาคต ซึ่งเป็นประโยชน์มากจริงๆ ในจุดนี้นะครับ หรือบางท่านอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ latitude longitude ซึ่งจะทำให้ Google Map Platform ทำงานได้เป็นอย่างดี ในกรณีที่คุณต้องการใช้ Google Map Platform ช่วยในการนำทาง มันเชื่อมต่อได้อีกหลายแพลตฟอร์มมากๆครับในรูปแบบต่างๆ และนี่คือตัวอย่างครับสำหรับต้นทางนะครับ และเราก็สามารถที่จะนะครับ กำหนด นะครับรูปแบบของ ประเภทได้นะฮะเช่นเป็นสนามบินนะครับ บอกได้ว่าต้นทางนี้เป็นสนามบินเป็นโรงแรมหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและอื่นๆได้นะเพื่อแยกประเภทได้ โอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดสำคัญของ สถานที่ข้อมูลสถานที่จะนำไปสู่ข้อมูลที่สำคัญครับ คือการจัดเส้นทาง การจัดเส้นทางตรงนี้จะทำให้ นะครับลูกค้าหรือเอเจนซี่สามารถนำเสนอ หรือระบบมันสามารถได้นำเสนอให้กับลูกค้าได้อย่างชัดเจน แล้วก็รายละเอียดนั้นจะขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการจะกำหนดมีหลากหลายประเภท ยิ่งทำให้เกิดการแสดงผลได้ง่ายนะครับ การคัดกรองข้อมูลก็จะง่ายมากขึ้น ข้อดีคือ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับตัวเขาได้ โดยเฉพาะโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลา จะจัดการได้ง่าย กฎของราคาก็จะกำหนดได้ง่ายครับผม เช่นเราจะกำหนด เกี่ยวกับการรับส่งนะครับ นะครับ จากที่พักไปสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ เป็นรูปแบบดังกล่าวได้ ซึ่งมันจะไปเชื่อมความสัมพันธ์กับ ประเภทการเดินทาง หรือจะเป็นแบบ Airport Transfer นะครับ Airport ก็คือจากนะครับสนามบินภูเก็ตไปยังปลายทาง หรือไปยังโรงแรมนะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง เพิ่มข้อมูลสถานที่ให้เยอะที่สุด เพื่อให้ความละเอียดของการนำส่งข้อมูลนั้น สะดวกแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ โอเคครับ อย่างเช่นตรงนี้เราจะไป นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น จากนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ ไปยังปลายทางนะครับ ปลายทางอาจจะเป็นเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ ระยะทางถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปครับ ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เอเจนซี่แล้วก็ ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับ เมื่อทำการบันทึกอย่างเช่นตัวนี้ฮะ ข้อมูลนั้นมีการบันทึกเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ หรือการมีข้อมูลซ้ำซ้อน ระบบก็จะไม่ทำการจัดเตรียม หรือว่าเอานำเข้าให้ นะครับ ตามเงื่อนไข นะครับ เพราะฉะนั้นประเภทจึงเป็นตัวที่ใช้ในการ นะครับ จัดสรร แล้วก็แยกประเภทให้อีกชั้นหนึ่ง เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ หรือเราทำการกรอกข้อมูลไป นะครับ ได้อย่างเหมาะสมแล้ว หรือครบถ้วนแล้วนะครับ ระบบก็สามารถที่จะแสดงเป็นตารางอย่างที่เห็นตรงนี้ ระบบก็สามารถที่จะแสดงเป็นตารางนะครับ ในแต่ละหน้าได้สูงถึงหน้าละ ห้าร้อย record นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีการเก็บข้อมูลจำนวนมาก บทสรุปของตัวตารางนั้นก็จะถูกนำไปแสดงผลเป็นตารางข้อมูลประเภทราคา ซึ่งแอดมินนั้นก็สามารถที่จะทำการกรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้ได้อย่างชัดเจนครับ แล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวก ซึ่งมันสามารถที่จะแยกประเภทได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ ต้นทางปลายทางแล้วก็ประเภทสามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลย จุดไหนที่ควรมีราคาไม่มีราคา นะครับ ก็สามารถที่จะ บันทึกในรูปแบบต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแสดงผลในรูปแบบของ ตารางแมทริกซ์ซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการกรอกข้อมูลแล้วก็แสดงผล ได้อย่างชัดเจน สะดวกมองเห็นได้ทุกมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาในแต่ละประเภทเลย ต้นทางนะครับ ปลายทางตรงไหนที่ยังว่างอยู่ ตรงไหนที่ยังไม่ได้ระบุ เราก็สามารถที่จะเห็น ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่การแสดงผลได้อย่างชัดเจน ให้กับลูกค้าหรือว่าเอเจนซี่ได้ นำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการ รวมไปถึงการเดินทางดังกล่าวได้อย่างง่าย สะดวกมากๆครับ และก็ยังจะมีในส่วนที่นำไปสู่ตารางนะครับ ที่เป็นตัวสรุปผล เป็นรูปแบบของการแสดงผลนะครับ ในแต่ละประเภทซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็สร้างความเข้าใจได้ง่ายมากๆนะครับ ใน การนำเสนอราคา อย่างเช่น ตรงนี้เป็นต้นทางจากภูเก็ต Airport นะครับ ไปยังหาดดอกเกตจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างนี้เป็นต้น เป็นข้อมูล test นะครับ ตรงนี้เป็นระบบ demo นะครับ ราคาเท่านี้บาทนะครับ หรือแม้กระทั่งจุดชมวิวนะครับ จากจุดนี้ไปยังจุดนี้นะครับ ต้นทางปลายทางก็จะเห็นเป็นราคาได้อย่างชัดเจน ซึ่งมันแสดงได้ถึงรายละเอียดที่ทำให้เกิดการตัดสินใจได้ง่ายเลยครับ โอเค และนี่เป็นส่วนต่างๆที่ใช้ในการนำเสนอทางฝั่งของแอดมิน นะครับ เมื่อเกิดการจองหรือเกิดการ แสดงข้อมูลต่างๆ ก็จะสรุปผลอยู่ในรูปแบบของการจอง ซึ่งมีการแบ่งในแต่ละช่วงเวลา หรือในแต่ละประเภทได้เช่นกัน นะครับ โอเค นี่คือตัว Support ในเบื้องต้น นะครับ รวมไปจนถึงรายงานรูปแบบต่างๆ ที่สามารถ Export ออกมาได้เป็นทั้ง Document เอส คิว แอล เอ็กซ์ เอ็ม แอล พี ดี เอฟ รายงานเอเจนซี่นะครับ รายงานอัตราค่าบริการต่างๆนะครับ และอื่นๆครับ ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการต้องการสิ่งใด เราพัฒนาและออกแบบให้ท่านได้อย่างเหมาะสม เดี๋ยวเรามาดูต่อกันในส่วนของตัว เอเจนซี่ครับ ว่าหน้าที่และรูปแบบต่างๆนั้นทำงานอะไรได้บ้าง ตรงนี้เป็นส่วนของแอดมินครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ